ย่าก็ไปเป็นตับ เหยียบถุงย่างของตา เอาน้ำให้ลุงยัง
ทุกคนครับอยู่บ้านหนองสาหร่าย
ไปเร็ว
โครงการบ้านเอื้ออาทร
เอาน้ำให้ลุง หนึ่งเอาน้ำให้ลุงไปเร็ว
นะ แถวปากช่องนะครับ
ลุงคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วมันเริ่ม
พาหลวงพี่ต้อยมา บ้านลูกสาวนะครับ อ่ะปิดประตูให้ลุงด้วยปิดประตูรถให้ลุงด้วย
หามานี่ นี่อะไร นี่นำไปล้าง
โอ้บ้านเอื้ออาทรนะครับเป็นหลังๆหน้าอยู่แล้วเนี่ย
นี่ลูกใหญ่นี่หนูมาย่าไปล้างให้ นี่ไอรีนนะนี่ไอรีนกินลูกอย่างนี้ลูก มึงไปล้างให้น้องเลย อืมถ้าทางจะหวาน ให้พี่จินล้างให้หน่อยพี่จินกำลังล้างให้ ไปไปล้างมือ นู่นน่ะพี่จินกำลัง เปิดพัดลมให้หลวงตาหน่อยดิลูก ตาไปไหนมา
บ้านบ้านที่นี่เป็นยังไงบ้างครับค่าเช่าแพงไหมฮะ
อ๋อพอดีหลังนี้ลูกชายซื้อค่ะ
อ๋อ
เตยกับบอลก็ซื้อค่ะ
อ๋อเขาซื้อไว้
ค่ะ
ซื้อตอนซื้อหลังเท่าไหร่ครับเอ่อ หลังนี้
เจ็ด เจ็ดแสนเจ็ดแสนสามเจ็ดแสนสี่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ซื้อไว้ซื้อมายังไม่ได้ปีเลยนะพี่
อืม ได้อยู่นะ
ไม่อยู่ไหมแต่ว่าเขากำลังจะพูดต่อเติมอ่ะถ้าเต็มหลังมันสวยนะ
ได้อยู่ อ๋อ เออเต็มหลังแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็ดูน่ารักดีนะพี่
อ๋อ
ว่าห้องข้างบนจะยกให้ลูกชาย
ครับ
แล้วเขาจะต่อห้องมาส่วนตรงนี้จะทำห้องให้ย่ากับไอ้ตัวเล็ก
อืม อ๋อ
เพราะว่าย่าเดินขึ้นกระไดกลัวไม่ไหว
ครับ
แล้วก็เลยจะต่อห้องขึ้นมา กำลังทำงานกันสองคนขมักเขม้นตอนนี้
อืม อืม
จะพูดถึงมันก็น่าอยู่นะพี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ใช่แล้วมันอยู่โซนข้างบนด้วยมันเงียบ
เออ
จะมีแต่กับหมานี่แหละหมาเขาตอนเขามาเช่าอ่ะเขาไม่เอามันไปย้ายไปแล้ว ก็ให้ข้าวมันไปมันไปแต่เนี่ยหมาเจ้าของ
อ๋อ อ๋อ
นี่เลี้ยงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นน่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วอยากให้เช่าให้เช่าเดือนเท่าไหร่ไง
เช่าอ่ะ
เห็นไหมนี่ครับประกาศให้อ๋อให้ขายอันนี้ขาย
อันนี้ขายเหมือนกันค่ะเขาไม่เช่า
อ๋อเขาขาย
ขาย
อืม
เช่าบ้านมันโทรมเขาไม่ค่อยเช่าหรอกเขาให้ขาย
เขาให้ขายใช่ไหม เจ็ดแสนกว่า
เช่าส่วนมากทั้งทั้งซอยสองอะเขาเช่าเยอะเดือนละแล้วแต่ห้องไหนมีแอร์บ้านไหนมีแอร์ก็สองพันห้าสามพันห้าสามพัน
ครับ ฮะ อืม
อืมแต่ข้างล่างก็ติดแอร์กันหมดเลยนะ
ครับผม
อืม เอ่อของอาเตยกับบอลเขาก็ว่าเดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเขาก็จะติดเหมือนกัน
ครับผมเป็นลูกสาวหลวงพี่ต้อยเหรอครับ
ค่ะอ่ะลูกสะใภ้นี่ส่วนลูกชายลูกคนนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นดองกับหลวงพ่อต้อย
อ๋อเป็นดองกับหลวงพี่อ่าหลวงพี่ต้อย
จ้าเนี่ยหลาน
อ๋อ
เตยอะลูกหลวงพ่อต้อยมันเป็นสะใภ้นี่
มาเป็นสะใภ้ที่นี่
จ้ะ
อืม มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่
จ้ะ ทุกที่ก็อยู่บ้านหลวงพ่อต้อยที่เขาใหญ่นั่นแหละ
ก็ อ๋อ
นี่เขาอยากได้บ้านอยากจะมีครัวก็เลยแยกมาเลยมาซื้อบ้านนะคะ
อ๋อ เลยแยกไปอยู่ที่นี่
จ้ะ มันอยู่ใกล้ที่ทำงานเขาไงเขาทำงานอยู่ตลาดเนี่ย
อืม
ใกล้ที่ทำงานแล้วใกล้โรงเรียนเด็กน้อยอ่ะ
ครับ
พี่ซีนจะล้มเสื้อเสื้อขาวเปื้อนหมดเลยโอ้โหดูไม่ได้เลยเสื้อขาวอ่ะ ตายแล้วย่าต้องขยี้มือแน่เลย
น่าอยู่เนาะ ข้างบนกี่ห้องนอนครับเนี่ย
ข้างบนสองค่ะ
ข้างบนสองห้องนอนอ๋อ
เนี่ยเนี่ยห้องแรกอันนี้ห้องที่สอง
อ๋อ
ห้องนี้ย่าอยู่ห้องนี้ห้องเขาอยู่
อืม
เขาก็จะเป็นเหมือนกันทรงเดียวกันหมดทุกห้องอะค่ะ
อืม
เขามาต่อเติมต่อห้องเอาอะแต่นี่ก็ต่อเป็นสามห้อง
ครับ
อืม
ถ้าจะต่อแล้วก็ลงลงเสาเข็มใหม่
ใช่
ขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง
ปิดด้านนี้หมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
ด้านนี้เปิดไว้
อ๋อก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่จะเป็นแบบนี้เลยค่ะถ้าเต็มเนื้อที่นะ
อ๋อ
ที่นี่มันยี่ ยี่สิบเอ็ดตารางวามั้งคะ
ยี่สิบตารางวาโอ้กว้างอยู่นะ
ใช่ ว่าไงแต่ละหลังไม่เท่ากันราคาก็ไม่เท่ากัน
แต่ละหลังแต่ละพื้นที่
แต่ละพื้นที่
อืม
จะพูดถึงอะขนาดเนี้ยกำลังอยู่ ไม่ใหญ่มาก
อืม ฮะ
เนาะ ใหญ่มากหลายก็โอ้ นี่แหละกำลังพอดีเขาแหละ กำลังพอดีครอบครัวไปเนี่ยหวยเพิ่งออกไปงวดที่แล้วเนี่ยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออเจ็ดเก้าใช่ <laughs> เออ
เวลาชื่อไม่ออกลูกชายก็ตามจน พอไม่มีพอไม่ตามก็ออก
มาออก เออ
โอเคดีอยู่ ก็มาเลี้ยงหลานให้เขานี่แหละถ้างั้นก็ไม่ได้ทำงานกันนะนะ
ครับ
วันนี้ก็มีลูกชายเดียวอยู่กันสองคนแม่ลูกเนาะ
อืม อ๋อ เขาเขา เขาทำงาน ก็คือเลิกงานก็คือเลิกงานก็คือ
กลับมานอนนี่ค่ะ
นอนนี่ เราก็
เลิกงานก็สามทุ่มกว่า
ปาดเอ้าทำไมเลิกดึกเลยฮะ
ทำอยู่ร้านสเตร้านนี่อะไร สเต็กตรงห้างเนี่ยแต่เขาเข้าเช้าเขาเข้าสายนะเข้าสี่โมงเช้านะ
อืมเลิกสามทุ่ม
ไม่ได้ปิด เป็นเงินเขาโอเคกันอยู่
อืม
ก็กำลังจะเก็บตังค์กันนี่แหละ
เออ
จะทำต่อกัน
ครับ ครับหลวงพี่ต้อยเราก็กลับได้เลยก็ได้ฮะ จะได้ไม่มืดเริ่มมืดแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อ้าวนี่ฮะ
ทุกคนต้องมาเล่นกับหลาน
พาหลวงพี่ต้อยมา เยี่ยมหลานนะครับ เนี่ยบ้านบ้านหลานบ้านลูกสาวของหลวงพี่ต้อยอันนี้เป็นดองดองของหลวงพี่ต้อยนะฮะ
นี่งกนี่หลวงตา
จากวัดมานี่ก็ประมาณ ยี่สิบกิโลอยู่
เก็บไว้ถือไว้
นะเดินทางมา
หลวงตาเนี่ยเอานี่กลับไปนั่นนี่ มะกอกหอมหอม โอ้ยอย่าไปตีเอาไว้ไปเล่นส้มตำยีดวงกินมะกอก
อ๋อ
ตามตากลับกันนะ
เก็บไว้เลยก็ได้ครับ
โอ้ยรถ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 ลอยไหลไหล โอ้ยไปละซีนเลย
มานี่
เออบ้านน่าอยู่ครับ
ไปทางไหน
เนี่ย เจ็ดแสนกว่า
รถเหยียบแตกร้องไห้โฮยนะไม่ซื้อให้แล้วนะ ไปหลวงตาจะกลับรถที่ทำหนูมุก เนี่ยหาตังค์เลยเนี่ย ไม่มีเลยหรอกมุก ไอ้ลินน่ะ
เอ้าเดี๋ยวเอาน้ำมา
เห็นไหมน่ะตังค์
ขอน้ำหน่อย
แม่แดง
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน ไอ้ลินบ๊ายบาย
ไปพาอาบน้ำไป
หลวงพี่ต้อยมีลูกกี่คนครับ สองคนอืม
นี่คนเล็ก
อันนี้ลูกคนเล็ก
คนเล็ก
นานๆก็มาเยี่ยมทีนึง
นานมาทีหนึ่ง
บางทีเขาก็พาหลานไปหาที่วัดอ๋อ
ที่เอาพุทรามาให้เอาพุทรามาให้
ครับผม
ไปลูกมา
ไปน้องตากลับก่อน
หลวงตากลับก่อนบ๊ายบาย นี่ไอ้งกหนุ่มไอ้งกมันกำตังอยู่
อืม
เดี๋ยวขอหลวงตาเอาหลวงตาให้ อืม
ไปหลวงตาเราก็เดินทางต่อครับ
ไปละ
เติมเงินหลวงตาด้วยนะ